ด่วน ขวัญอุษามณี ชี้แจงทันทีหลังเจอข่าวแรง ไฟรั่วดับคากองถ่าย อยู่ๆ ก็มีข่าวว่านางเอกดัง ขวัญอุษามณี เกิดอุบัติเหตุจากไฟฟ้ารั่วจนเสียชีวิตคากองถ่ายสามีเงินผ่อนละครซึ่งกำลังออกอากาศอยู่ทางช่องอมรินทร์ทีวี ซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง ทั้งยังบอกอีกว่าเจอข่าวลักษณะดังกล่าวจนเลิกตกใจแล้ว โดยเธอได้เล่าว่าไม่ตกใจเลยที่เจอข่าวแบบนี้ เพราะขวัญโดนจนชิน อันนี้ก็เป็นเฟคนิวอีกเช่นเคย ขวัญยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ตายตามข่าวที่ออกมา ถามว่าจะฟ้องไหมก็คงไม่ฟ้อง เพราะเราไม่สามารถดำเนินการได้ แล้วมันก็มีออกมาเรื่อยๆ มองอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกอบอุ่นดีนะ ต้องขอบคุณเขาที่ยังนึกถึงกัน เขียนถึงกัน แสดงว่าเขายังเห็นว่าข่าวขวัญยังขายได้ ยังสร้างรายได้ได้ ซึ่งก็ไม่ได้รู้สึกโกรธ แต่ก็อย่ามีมาบ่อยๆ เพราะว่าบางทีคนไม่ได้กดเข้าไปอ่าน เห็นผ่านๆก็อาจตกใจได้ เธอยังเล่าอีกว่าตอนแรกที่เจอข่าวแบบนี้ยอมรับว่าตกใจนะ แต่หลายๆคนก็บอกว่าเวลามีคนแช่งให้เราตาย หรือลือว่าเราตาย อาจจะถือว่าเป็นการต่อชีวิตเรา ยืดอายุเราออกไปอีกสำหรับตรงนี้ขวัญไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง เราก็ยังทำงานตามปกติ ถ่ายละครทำธุรกิจ ละครก็ยัง on air อยู่ อย่างละครสามีเงินผ่อน ปัญหาไฟรั่วไฟฟ้าช็อตไม่เคยเกิดขึ้น ทุกคนรับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง ความปลอดภัยมีเต็มร้อย อยากให้ทุกคนที่เสพข่าว มีวิจารณญาณในการเสพข่าว ให้อ่านให้ครบถ้วน ข่าวปลอม ข่าวเฟคนิวก็จะหมดไปจากสื่อไทย เพราะทุกคนไม่หลงกลไปเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย